ที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ รับชมคลิปกันเลย
เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับคายแม็ก X2 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาคนดูทุกคนนะครับไปโหลด Gta san Surf Professional นะครับ อันนี้คือ APK ใหม่นะครับเขาบอกว่า APK นี้มีไมค์นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะมาลองโหลดดูว่าจะมีไมค์จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์พวกนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็กดเข้าลิงก์ดิสลิงก์ดาวน์โหลดก่อนนะครับ กดเข้าลิงก์ดาวน์โหลดเลย เข้ามาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปโหลดในอันนี้ดีกว่า ใน Google Chrome นะครับ กดย้อนออกมาครับผม Google Chrome ผมจะโหลดตัวเต็มนะครับคนดู วางไปเลยผมขอลองมาละ นี่นะก็เป็น APK ตัวเต็มนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดไปเลย รอแป๊บ ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่นะครับแค่22 เมกเองนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะโหลด Data เลยแล้วกันนะทุกคน OB ผมไม่ต้องโหลดหรอกโห Data แม่ง400 เมกเลยเหรอวะ โหลดไปก่อนแล้วกันนะผู้ชม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน โหลด Data เสร็จเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไปเจอกันครับเดี๋ยวขอโหลด Data ก่อนละกันไปละ นะครับตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับก็รอสักแป๊บนะครับผม ก็รอสักพักนะครับเดี๋ยวคลิปสั้นเกินไปไอ้ฮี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  เน็ตคอก็โลกเลยครับท่านผู้ชม รอแป๊บนึงนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับคนดู ก็รอแป๊บนะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผม พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เข้ามาที่ ZArchiver นะครับผมหรือตัว Z เนี่ยครับเขียวเนี่ยทุกคนผมก็รู้ผมรู้แล้วว่าทุกคนมีนะคนที่เล่น GTA ผมรู้ว่าต้องมีแน่นอน เข้าดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม เข้าดาวน์โหลดมาก็ ให้ติดตั้ง APK นี้ก่อนนะครับใช่ป่าวะ ใช่แหละเดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับก็ติดตั้งไปก่อนแล้วกัน ติดตั้งไปนะครับ APK นะครับผมแล้วก็รอสักพักนะครับ ให้ APK ติดตั้งเสร็จก็ค่อยติดตั้ง OBB เอ้ย Data ต่อนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับติดตั้งเสร็จก็กดเข้าไปที่ Data แล้วกด View นะครับผมแล้วกด แล้วกดเข้าไปอีกทีแล้วกดคัดลอกครับ Copy แล้วกดกลับมาหนึ่งทีแล้วกดเข้าไปที่ Android นะครับแล้วกดเข้า Data แล้วกดวางเลยนะครับผม ก็รอสักพักนะครับท่านผู้ชม อาจจะพูดเร็วหรือทำเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับผม คนที่เล่น GTA ยังไงก็รู้แหละผมว่า ไม่ต้อง อะไรมากมายหรอกใช่ปะ <laughs> ผมว่าน่าจะเข้าใจแหละว่าคนเล่นเนาะคนเล่นก็เข้าใจแหละ น่าจะประมาณนั้น พอเราติดตั้ง Data เสร็จแล้วกดย้อนกลับมานะครับกดเข้าไปที่ดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งนะครับผม ใครที่โหลดตัวเต็มก็ลง OBB ด้วยนะครับเดี๋ยวมานี่นะครับ OBB ผมนะครับกด view เข้ามานะครับแล้วก็คัดลอก Copy นะครับ Android OBB แล้วก็วางไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับคนดูใจเย็นเด้อ กดกอก็ได้นะครับก็เสร็จนี่นะครับพอเสร็จแล้วนะครับให้เรากดย้อนกลับมานะครับ กดเข้าไปที่ RX file หรือ EX file นะครับผมกดเข้าไปนะครับ เข้ามานะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับไว้กดเนี่ย ข้อมูลภายในนี่นะครับกดเข้าไปนะครับกด Android แล้วก็ Data นะครับผมแล้วก็เลื่อนหา com.rockstar game นะครับ นี่นะครับ com.rockstar game ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็กดเข้าไปเลย แล้วกดไปที่ไฟล์ แล้วก็กดไปที่ SAM นะครับผม ที่ SAM แล้ว อ๋อ ไอ้นี้น่าจะ อันนี้เลยเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กดไปที่ name นี่นะครับ name ใช่ป่าวะ user เดี๋ยวขอดูกันอ๋อใช่ครับใช่ เข้าไปที่ name แล้วก็ user .ini นะครับ กดลบสี่เหลี่ยมออกก่อนแล้วก็ ชื่อตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อที่ทุกคน ต้องการเลยนะครับ ว่าจะใส่ชื่ออะไรในเกมนะครับ ผมใส่สมยศแล้วกัน คือผมมีรหัสแล้วนะครับ กดเข้าไป ส่วนใครที่ยังไม่ได้ whitelist นะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าผมนะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะฮะ พอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วใช่ปะก็ให้เราเข้าเกมเลยครับ นี่ครับก็เข้าเกมเลย
นี่นะครับพอเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็เลื่อนมาอันที่3เลยนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็รอสักพักนะครับ คือถ้าใครเข้ามาแล้วไม่เจอใครก็ ต้องเข้า ดิสคอร์ด ไปขอ whitelist ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่นี้มันต้องมี whitelist หรือเปล่านะครับ ต่อไปนี้ผมก็ขอใส่รหัสก่อนนะครับผม นี่นะครับพอใส่เสร็จนะครับ ก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับผม กดไปเลยล็อกอินนะครับ แล้วกดเลือกไปเลยนะครับ เกิดสถานะนี่แหละครับ มาแล้วนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ มีไมค์ด้วยครับ โอ้โห โคตรเท่ นี่ครับ ไมค์มีสีสันด้วยว่ะ เฮ้ย เฟี้ยวจ้าน เยส โคตรเท่ดูครับ ไมค์โหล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  ไม่มีใครอยู่เลยคุยกับใครวะเนี่ย นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ระบบมีไมค์นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ ก็เดี๋ยวขอดูระบบ GPS ก่อนละกัน ครับ GPS เดี๋ยวขอดูสถานที่ทั่วไปก่อนนะครับ ก็มีอู่สมรสร้านอาหาร ก็มีแบบ ก็เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับผม ก็เหมือนกับเซิร์ฟอื่นนั่นแหละ มีสถานที่ทั่วไปนะครับผม ขอดูงานถูกกฎหมายหน่อยละกัน เก็บหอย เก็บส้ม ข้าววัว ก็ถือว่าเยอะอยู่พอตัว เดี๋ยวขอดูงานดำหน่อยละกันนะครับ งานดำก็มีแลกเงินแดง ปลูกกัญชา เขาบอกว่างานดำอ่ะ ผมถามแอดมินแล้วนะครับ งานดำอ่ะ มันมีเยอะกว่านี้ครับ แต่ให้หาเองครับ หาโคตรยากอะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า ไม่รู้เลย โอ้โห ตกเนอ ไม่รู้เลยว่า ผลยาคนอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำงานนะครับผม ใครที่อยากเห็นผมทำงานก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม Subscribe ให้ด้วยนะ ไปเลยครับ เจอกันทุกคน